โซเชียลชื่นชม โซเชียลชื่นชมชีวิตหลังเป็นพ่อ ยลโฉม น้องรินณา ลูกสาว ตูมตาม น่ารักน่าชังพ่อติดลูกหนัก นักแสดงหนุ่มหน้าตาดีตูมตามยุทธนาหลังได้แต่งงาน กับภรรยาสาวอาลีอัธริญญาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาหนุ่มตูมตามก็หวานมากๆ โพสต์รูปคู่ภรรยาสาวเติมความหวานอยู่ตลอดไม่นาน ก็ได้ประกาศอาลีกำลังตั้งท้องอยู่ทั้งคู่กำลังจะเป็นพ่อและแม่ที่น่ารัก ล่าสุดตูมตามก็ได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเป็นโพสต์ภาพที่มีตูมตามอาลีและลูกน้อย ในที่สุดก็มาถึงตูมตามได้เป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้วจ้า จากพ่อเสือสุดโหดกลายเป็นคุณพ่อสุดคลั่งรักมอบความรักให้สุดหัวใจโลกทั้งใบมอบให้น้องรินณาและอาลีภรรยาสุดที่รัก ซึ่งมีรายการชื่อดังได้ไปสัมภาษณ์ที่บ้านถึงกลับเอ่ยปากว่า ทักว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมาก เพราะตูมตามเคยพูดไว้ในรายการว่าจะไม่แต่งงาน แต่มาถึงวันนี้ได้แต่งงานมีภรรยาที่น่ารัก และมีลูกน้อยที่เป็นโลกทั้งใบของคุณพ่อและคุณแม่ยินดีกับทั้งคู่ด้วยจ้า เรียกว่าเป็นครั้งแรกของเปิดตัวลูกสาวอย่างเป็นทางการบนหน้าจอทีวีแก๊งพิธีกรจอมป่วน ตีท้ายครัวยกพลกันอย่างพร้อมเพรียงไปบุกประชิดถึงหน้าของคุณพ่อป้ายแดงคนล่าสุด ตูมตามยุทธนา เบื้องกลาง ที่ตอนนี้รับบทในชีวิตจริงมาเป็นคุณพ่อบ้านฟูลไทม์สุดคิวที่เปลี่ยนจากพ่อเสือสุดโหดมาเป็นคุณพ่อแมวเหมียว สุดคลั่งรักแบบหัวปักหัวปั๊มชนิดตะโกนให้โลกรู้ว่าทั้งรักทั้งทุ่มเท ทั้งชีวิตให้น้องรินณาลูกสาวสุดน่ารักและอาลี ภรรยาสุดที่รัก ซึ่งวันนี้เหล่าพิธีกร พี่โอ พี่อาจ พี่ป๋อ ก็ถึงกับออกปากทักถึงความเปลี่ยนแปลงจากครั้งที่แล้วที่มาบุกบ้าน และตูมตามยังเปิดใจพูดในรายการว่าตอนแรกจะไม่แต่งงาน แต่พอมาถึงวันนี้เรียกว่าเปลี่ยนไปแบบคนละขั้วรวมไปถึงแนวคิดการใช้ชีวิตและมุมต่างๆ ภายในบ้านที่ปรับเปลี่ยนให้ทุกมุมเป็นมุมของลูกและของครอบครัวโดยฟังก์ชันต่างๆในบ้านของหนุ่มสุดเฟี้ยว ปรับกลายเป็นบ้านเพื่อหนูน้อยรินณาที่แท้ทรูเรียกว่าเปรียบเทียบแบบ before กับ after ก็ยังน้อยไป